こんな大きなダイヤモンド見たことないでしょ。あげるね。くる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 。
กับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hajime Haruki ครับผม แล้วเราอยู่กับในเกมที่มีชื่อว่า Genshin Impact นะครับผม วันนี้ก็ก่อนเริ่มคลิปก็ สุขสันต์วันปีใหม่กันด้วยนะครับผม ก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนกันด้วยนะครับผมก็หวังว่าปี 2025 นี้จะเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนกันนะครับผม โอเคฮะ ทีเนี้ยก็คือวันนี้ผมจะมาสุ่มตู้กาชา ของคุณยายนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นคนนี้นะครับผม ตอนแรกผมก็กะจะสุ่มเทพไฟ แต่ก็ลังเลอยู่ก็เลยแบบผมอวยคุณยายแล้วไงเพราะคุณยายคือมันน่ารักมากก็เลย สุดท้ายก็เลยตัดสินใจสุ่มคุณยายแทนนะครับผม แล้วทีเนี้ยผมก็ได้ไปฟาร์มเพชรมาก็นานอยู่เหมือนกันก็ได้ roll มาประมาณที่ 44 โลก็ ถ้ารวม roll ที่ผมมีอยู่ก็ประมาณ 48 roll หรือคือแบบ ประมาณ 50 roll แหละนะ ผมสุ่มไปในตู้แล้วประมาณ 10 roll ก็ ไม่ถึงการันตีนะ แล้วแถมไม่มีการันตีหน้าตู้ด้วยก็หวังว่ามันจะออกหรือไม่ออก ถ้าเกิดว่ามันหลุด rate แล้วมันไม่ออกเลยเนี่ยโหก็ลำบากมากเหมือนกันนะโอเคฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ เดี๋ยวเราจะลองมายืนที่ตรงสะพานกันดูนะครับผม เผื่อมันได้นะ ก็ลองไปสุ่มเล็กๆน้อยๆนะครับผม โอเคฮะ roll แรกกันนะครับผม ก็ขอให้ได้นะครับผมก็ไม่รู้จะได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย สีทองทุกคนสีทองว่ะ เอาว่าทุกคนลุ้นกันนะ ถ้ามันไม่หลุด rate เรามีโอกาสได้เทพไฟเว้ย เออ ขอหลุด rate ขออย่าหลุด rate เลย ถ้าหลุด rate เนี่ยขอเชิดฉิงไม่ก็จีนะ ขอแค่นี้จริงๆ ใครมาเข้าโลกมาเนี่ยเทียน ใครมาเข้าโลกมา ตอนนี้ผมกำลังลุ้นอยู่ว่าเราจะได้อะไรกัน ก็ ตื่นเต้นมากเพราะว่าจะได้เทพไฟไหม ไม่ใช่ จะได้คุณยายไหม เพราะว่าถ้าได้คุณยายเนี่ยผมก็แบบ จะสุ่มเทพไฟกันต่อ อันต่อไป ยังไม่ใช่ อันต่อไปนี่แหละฮะ ตัดสิน คือ โอ้ สุดยอดเลยครับ เชอฉิง โอ้สลามอะลัยกูมากครับ <laughs> ก็อยากได้ไหมก็อยากได้นะ แต่มันไม่ใช่ตอนเนี้ย มัน โอ้โห ทีนี้ฮะ โอ้โหสุดยอดครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปกันต่อนะครับผม roll ที่ 20 ครับ ม่วงครับผม ต่อไปก็ roll ที่ 30 ครับผม ก็ยังม่วง ต่อไปก็ roll ที่ 40 ก็ยังม่วง โอเคครับเพชรหมดนะครับผม ก็เอามาแลกตรงนี้ก่อนนะ ก็มาต่อชีวิตได้อยู่อีก10 roll ก็ วัดกันเลยฮะว่าจะได้หรือไม่ได้ ไปครับผมลุย ก็ยังม่วงอยู่นะครับผม โอ้ my god มันจะไม่ออกให้ผมจริงๆเหรอเนี่ย ผมต้องรีบหาวิธีหาเพชรด่วนแล้วตอนเนี้ย ก็แลกได้ประมาณอีก3โลก็มันก็ยังไม่พอนะ มันเดี๋ยวผมลองไปหาเพชรเพิ่มก่อนนะ ไม่รู้ว่าต้องหาเพชรเพิ่มจากไหน ดูก่อนนะมีตรงไหนเพิ่มเพชรบ้าง โอ้โอเคฮะเหมือนเขาจะแจกเพชรด้วยนะแล้วก็แจก เครื่องร่อนด้วยนะอุ้ยแจกมา600เพชรก็ยังดีอยู่นะทุกคน โอเคครับผมเราได้เจมมาต่อชีวิตเราอีกรอบนะครับผม <laughs> ลองลุยกันต่อฮะโอเคพอดีครับผมมาโลสุดท้ายครับไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็คือจบเลยนะผม ถ้าได้นี่ผมนี่จะ happy ending มากครับผมนะ <laughs> เพราะ rate ไม่พอมันต้องแบบ มันต้องอย่างนี้ดิครับ ได้แล้วครับทุกคน ถือว่าเราโชคดีมากเลยนะครับเราได้คุณยายมาประมาณ30โลถ้านับจากการที่เราหลุด rate มานะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะโชคดีมากเลยครับที่เราได้มาก่อนแล้วมันเป็นโลสุดท้ายก่อนที่เราก็จะหมดตูดนะครับผมโอเคฮะ ก็ได้มาแล้วนะครับผม สำหรับคุณยายสุดน่ารักของเรานะครับผมนี่ได้มาแล้วนะครับ <laughs> ก็ถือว่ามีโลเก็บสุ่มเทพไฟได้อยู่มีโอกาสได้ถ้าเราขยันฟาร์มนะครับ ไม่รอช้านะครับผมแล้วก็เอามาเข้าเต้ทีมเลยกันแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเท่าที่ผมไปอ่าน skill มาเนี่ยเห็นว่าคุณยายจะเป็นโล่ support นะครับกึ่งโล่กึ่ง support ประมาณนั้น ก็สามารถ support ทีมไฟทีมน้ำได้นะครับสำหรับใครที่เล่นพี่นิวกับเล่น พ่อเนี่ยหรือว่าคุณเปิดเทพไฟเนี่ยคือตัวนี้คือเหมาะมากเพราะว่ามันเป็นตัวสาย support ไฟกับสาย support น้ำโดยเฉพาะเลยถ้าคุณแบบไม่กังวลเรื่องการตายก็สามารถเอาตัวนี้มาแทนคุณปู่ได้นะครับแล้วเท่าที่ผมไปอ่าน skill มานี่เหมือนว่าคุณยายเขาจะไม่ได้เน้นที่พลัง SP นะครับแต่ว่าจะเน้นไปทางที่ ความชำนาญธาตุเป็นหลักนะครับผมเลยก็คิดว่าหนึ่งก็คือคุณต้องเล็งด้วยความชำนาญธาตุเอาไว้ก่อนนะครับผม แต่ก็เดี๋ยว ก็ต้องรอดูอีกทีว่า artifact ไหนจะเหมาะกับนางมากกว่านะครับผมเพราะตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าควรใส่ artifact แบบไหนดีนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมก็ถ้าเกิดว่าผิดพลาดอะไรผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมยังไงก็ผมก็ต้องขอกลับไปฟาร์มเพชรกันก่อนนะครับผมก็ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับผมก็ต้องกราบขอตัว ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม